สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวง พระพิฆเนศ อยากจะสื่อสารเรื่องใดมาถึงคุณนะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สองชุดนะ เป็นไพ่มหาเทพกับไพ่อ่ายิปซีนะ มาดูกันซิว่าพระพิฆเนศอยากจะสื่อสารเรื่องใดมาถึงคุณนะ พระพิฆเนศอยากจะสื่อสารเรื่องใดมาถึงคุณนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ ดูแบบแบบผ่อนคลายนะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ ดูเล่นๆ เออนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะ พระพิฆเนศต้องการสื่อสาร เรื่องอะไรมาถึงคุณนะ พระพิฆเนศอยากจะสื่อสารเรื่องอะไรมาถึงคุณ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ ในสำรับของไพ่มหาเทพก่อนห้าใบ แล้วเราค่อยมาลุ้นพร้อมๆกัน ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ท้ายสำรับเป็นวัว ท้ายสำรับเป็นวัว วัวคืออะไรจ๊ะ ยานพาหนะ ยานพาหนะการเดินทาง ยานพาหนะหรือการเดินทาง อุ้ยใครจะได้รถ ใครจะได้รถ ใครจะได้รถ หรือใครจะได้เดินทาง ใครจะได้รถ หรือใครกำลังจะได้เดินทางท่องเที่ยว หรือใครกำลังจะได้ยานพาหนะคันใหม่ เรามาดูกันซิพระพิฆเนศจะสื่อสารอะไร มาถึงคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะ ถ้าคุณเชื่อหรือนับถือในองค์พระพิฆเนศให้คุณดูคลิปนี้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่ได้เชื่อหรือไม่ได้นับถือในองค์พ่อพระพิฆเนศคุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนคลิปผ่านไปได้เลยนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ พระพิฆเนศจะสื่อสาร เรื่องอะไรมาถึงคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท้ายสำรับเป็นราชาเหรียญ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงทางเรื่องการเงินฐานะที่ดี โอ้โห ความร่ำรวยหรือจะมีคนช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เออ มีคนช่วยเหลือคน support คนสนับสนุน การเงินคุณจะดีฐานะคุณจะเลื่อนขึ้น เออ นะ ไพ่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่พญามารอ่ะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของที่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเออเนาะ มีศัตรูหมู่มารหรือว่าดวงชะตาเจอวิบากเคราะห์กรรมอะไรมาเนาะดวงมีเคราะห์มีเหตุอะไรนะหรือว่าอยู่ในช่วงจังหวะของเอ่อเขาเรียกยังไงอะ พญามารเข้าแทรกเออเนาะเออวิบากเคราะห์กรรมเจ้ากรรมนายเวรเออเจ้าเกณฑ์ชะตาติดตัวมาหรือว่ามีอะไรพญามารอ่ะเป็นไพ่ของอุปสรรคไพ่ของปัญหาที่เกิดขึ้นนะหรือไม่งั้นดวงชะตาของคุณก่อนนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรค มีเรื่องราวอะไรที่เข้ามานะใช้สติ ใช้สตินะไพ่พระแม่สุรสวตีใช้สตินะ ใช้สติในการแก้ไขปัญหานะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีสติคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนมีปัญญานะใครที่กำลังเรียนรู้กำลังศึกษาเรื่องราวอะไรอยู่เนาะคุณมีโอกาสนะที่ การสิ่งที่คุณศึกษาเรียนรู้อยู่นะ จะส่ง เขาเรียกยังไงทำให้คุณประสบความสำเร็จเออช่วงนี้หัวคุณอาจจะอาจจะไวเซนส์คุณอาจจะดีนะหรือว่าการศึกษาสิ่งที่กำลังภาคเพียรพยายามอยู่เนี่ยถึงแม้อาจจะมีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างแต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาความฉลาดเออในการแก้ไขต่อปัญหาหรืออุปสรรคนั้นๆนะไพ่องค์พระศิวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเออเนาะหรือถ้าใครอ่ะนับถือองค์พ่อองค์พ่อพระศิวะนะหรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือไม่งั้นเนี่ยใครที่ เหมือนกับว่าอยู่ในการปกครองดูแลคุ้มครองดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณอยู่นะองค์พระศิวะเนี่ยคือเป็นไพ่มหาเทพเป็นไพ่ของ อ่ายังไงอะเขาเรียกอะเป็นไพ่ของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคนที่ support คนที่อะไรอยู่เออกับดวงชะตาของคุณไพ่พระพรหมเห็นไหมพระพรหม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากโชคชะตานะถือเสียว่าสิ่งที่ผ่านมาอ่าสมมุติว่าก่อนหน้านี้คุณเจอปัญหาอุปสรรคเจอวิบากเคราะห์กรรมอะไรถือเสียว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงจังหวะดวงชะตาของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในจังหวะดวงชะตาที่มันจะต้องเกิดอะไรประมาณนี้นะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนอะไรประมาณนี้เลยโอ้โห ไพ่พระอาทิตย์อะดวงคุณเปิดแล้วนะไพ่พระอาทิตย์ถ้าเปรียบเสมือนในไพ่ยิปซีก็เป็นไพ่เดอะซันอะไรประมาณนี้นะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดอะพระอาทิตย์คืออะไรชื่อเสียงเกียรติยศชีวิตใหม่การกำเนิด เกิดใหม่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเออนะชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภเงินทองความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ไพ่พระ โทษทีนะพอดีมือเต้ยไปโดนขากล้องเต้ยจะขยับสำรับไพ่เต้ยจะจะหยิบอันนี้มาให้ดูอ่ะ ไพ่พระอาทิตย์นะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนี้เลยนะเช่นเดียวกันไพ่พระอาทิตย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนไพ่ The Sun ในชุดสำรับของไพ่ยิปซีแต่อันนี้เป็นไพ่มหาเทพเนี่ยในสำรับไพ่มหาเทพไพ่พระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นไพ่พลังงานที่ดีลำดับหนึ่งเช่นเดียวกันไพ่พระอาทิตย์คืออะไรคะการกำเนิดเกิดใหม่แสงสว่างโอ้โหช่วงเนี้ยหยิบได้ The Sun บ่อยหยิบได้พระอาทิตย์บ่อยชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานสิ่งที่ดีความรักที่ดีนะอ่ะดวงชะตาของคุณมีออร่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงคู่เคียงข้างบุญเก่าเยอะบอกเลยนะคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยบุญเก่าคุณเยอะบารมีเก่าคุณเยอะเออประมาณนี้เลยนะมีคนช่วยเหลือนะคุณกำลังจะสิ้นสุดวิบากเคราะห์กรรมคุณกำลังจะสิ้นสุดปัญหาชีวิตคุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องราวร้ายๆความสดใสในชีวิตจะเกิดขึ้นอ่าคุณคิดหวังอะไรคุณมีโอกาสได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังคุณมีโอกาสสมปรารถนาในสิ่งที่คุณคาดหวังนะใครนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศคุณขอพรได้เลยท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์อ่ะเต้ยมองเห็นพลังงานของใครบางคนใครกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่หรือใครกำลังจะได้รถคันใหม่นะบางคนมี plan มี plan แล้วที่กำลังจะออกรถเออกำลังจะได้รถคันใหม่หรือบางคนกำลังมี plan ในการเดินทางท่องเที่ยวเออนะการเดินทางไปทำงานก็ดีอ่ะดวงชะตาคุณเปิดฟ้าเปิดดวงดีนะไพ่พระอาทิตย์เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเช่นเดียวกันในชุดไพ่มหาเทพเป็นไพ่ลำดับหนึ่งเลยอุ๊ยไพ่คุณเลิศอยู่นะไพ่คุณปังอยู่นะ อัศวินถือถ้วย ข่าวดีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นความรักความสุขความสดใสความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะมองเห็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้รับข่าวดีนะหรือใครบางคนกำลังจะมีการเดินทางไม่ว่าคุณจะเดินทางระยะใกล้ระยะไกลเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปทำบุญเดินทางไปทำงานอะไรอย่างเนี้ยประสบความสำเร็จเดินทางแล้วเออเขาเรียกยังไงอะ ได้ดีได้เงินอะเออโชคดีอะอะไรประมาณนี้การงานเติบโตอ่าใครจะได้ข่าวดีเรื่องการงานใครรอข่าวดีเรื่องการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการงานมีโอกาสสมหวังการงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้านะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานเอ้ยข่าวดีเรื่องการงานมาเด้อนี่เห็นไหมความเป็นอิสระความสบายใจ การหลุดพ้นเห็นไหมไพ่พระอาทิตย์คุณขึ้นน่ะเหมือนที่เต้ยบอกอ่ะ การหลุดพ้นจากปัญหาจากอุปสรรคการหลุดพ้นจากวิบากเคราะห์กรรมการหลุดพ้นจากเรื่องราวอะไรก็ช่างไม่ว่าคุณจะมีปัญหาความรักจะมีปัญหาการงานจะมีปัญหาการเงินจะมีปัญหาอะไรที่มันติดขัดคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นนะดูเหมือนว่านะบางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้เริ่มต้นสิ่งที่ดีบางคนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวบางคนมีโอกาสได้เขาเรียกยังไงอะทำอะไรตามใจตัวเองที่ปรารถนาโอ้โหไพ่ The Fool คือไพ่เป็นการเริ่มต้นไพ่แห่งอิสระนะอ่าไพ่สองเหรียญเงินเงินที่กำลังจะหมุนมานะ balance ชีวิตที่มีความสมดุลยิ่งขึ้นชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่มีความ balance ชีวิตที่มีความสมดุลการเงินที่ดีการหมุนเวียนของตัวเงินที่จะหมุนเวียนเข้าออกอย่างดีและคล่องตัวสภาพคล่องทางการเงินของคุณจะดีกว่าเก่าจะดีกว่าเดิมไพ่ The Lover ขึ้นมา ไพ่ The Lover ขึ้นมาความรักมาไหมแม่ความรักมานะความรักมานะความรักใหม่ๆบางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักที่ดีนะหรือบางคนถ้ามีคู่รักคู่ครองอยู่แล้วนะจะเจอคนรักที่ดีมีข่าวดีเรื่องความรักในเร็วๆนี้นะมีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือเห็นไหมความรักที่ดีเกิดขึ้นนะหรือไม่งั้นดวงชะตาของคุณในช่วงเนี้ย เหมือนกับว่าดวงชะตามันมีชีวิตชีวาดวงชะตามันสดใสสดชื่นดวงชะตาเป็นที่รักของคนเอ่อมากมายเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นที่รักของบุตรบริวารอะไรอย่างเนี้ยนะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยไพ่ The Lover นะจ๊ะเจ็ดเหรียญจ้ารอเรื่องเงินเหรอรอเงินได้เงินอ่ะรอรักได้รักรอเงินได้เงินรอโชคดีได้โชคดีนะรอเงินได้เงินรอรักได้รักรอโชคได้โชคอ่ะคุณรออะไรคุณจะได้สิ่งนั้นสมปรารถนาสมหวังอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยความสุขทางกายทางใจสุขภาพดีโอ้โหเลิศนะเลิศนะความสำเร็จนะ Victory หกไม้เท้าความสำเร็จชัยชนะนะ Six of Wands ชัยชนะความสำเร็จความสมหวังความสุขทางกายความสุขทางใจความสุขทางการเงินโอ้โหเกิดขึ้นนะเอ่อเขาเรียกว่ามิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะการเดินทางที่ดีการเดินทางสู่ประตูแห่งความสำเร็จ ความสมหวังเออไพ่คุณดีนะไพ่คุณเลิศนะใครมูกับองค์พ่อพระพิฆเนศมั่งเออใครไปขอพรท่านไว้บ้างคุณกำลังจะสมหวังคุณกำลังจะสำเร็จนะคุณกำลังจะปังนะโอ้โหการเงิน เงินจะมาจ้ะเงินจะมาจ้ะแม่ย่านางให้โชค การเดินทางแบบรับทรัพย์ เดินทางรับทรัพย์ เดินทางได้โชค เดินทางได้เงิน แม่ยานางให้โชค แม่ยานางรถที่ใช้ในการเดินทางไปทำงาน ให้โชค แม่ยานางที่รถในคันที่คุณใช้ประจำให้โชค โอ้โห อ่ะสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลโดดเด่น งานทางไกลโดดเด่น งานต่างประเทศโดดเด่นนะ ความสำเร็จบังเกิดขึ้น โอ้โหสองไม้เท้าไพ่คุณดีอยู่นะไพ่คุณดีอยู่นะ สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จสิ่งที่รอคอยจะสมปรารถนารอความรัก มีโอกาสได้ความรัก รอการเงินมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะ รอข่าวดีเรื่องอะไร มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องนั้นๆนะ มองเห็นคนกำลังจะได้รถคันใหม่ มองเห็นคนกำลังจะได้เดินทาง มองเห็นคนที่กำลังจะ เข้าสู่เส้นทางแห่งความสุขความสำเร็จนะมองเห็นคนที่กำลังจะมีความสุขทั้งทางกายทางใจ มองเห็นคนที่กำลังที่จะได้รับเงินในเป็นเป็นเงินค่าตอบแทน เป็นเงินปันผล หรือว่าเป็นเงินจากคุณจากการที่คุณลงทุนทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง คุณกำลังจะได้ ฐานะคุณนะจะเลื่อนขั้นจากอัศวินถือเหรียญเป็นราชาเหรียญเป็นตรงนี้เป็น King of Pentacles ตรงนี้นะ การเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ฐานะจะดี ดวงเศรษฐีจะจับเออประมาณนี้เลยนะ นี่คือสิ่งที่พระพิฆเนศอยากจะสื่อสารมาถึงคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาขอแสงพลังแสงบุญแสงพรแสงบารมี แห่งองค์พ่อพระพิฆเนศจงประทานความสุขความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ให้กับเพื่อนๆที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า